ข่าวจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ Savi Davison นักตบสาวลูกครึ่งคานาเดียนฟิลิปปินส์จากทีม PLDT High Speed Hitters ยอมรับว่าณตอนนี้ทีมชาติ Volleyball หญิง หรือบางท่านเรียกชุดทีมชาติว่า Alas Pilipinas การติดทีมชาติยังไม่ใช่สิ่งที่เธอให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก เพราะเธออยากใช้เวลานี้พักผ่อนหลังจากผ่านการแข่งขันที่ยาวนานทั้งในลีกฟิลิปปินส์อย่าง PVL All-Filipino Conference และในระดับนานาชาติอย่างศึก AVC Champions League เดวิสันเป็นหนึ่งในรายชื่อนักกีฬาทั้งหมด สามสิบสาม คนนะครับที่สมาคม Volleyball แห่งชาติฟิลิปปินส์หรือ พี เอ็น วี เอฟ ได้ประกาศไว้เมื่อต้นปีสำหรับการคัดตัวทีมชาติที่กำลังจะมีขึ้น เพื่อเตรียมทีมสู้ศึกซีเกมส์ปลายปีนี้ แต่เธอเปิดใจว่าตอนนี้ขอหลีกหนีจาก Volleyball สักระยะ และกลับไปพักผ่อนที่แคนาดา ดาวิสันกล่าวหลังจบการแข่งขัน AVC Champions League เดือนนี้ขอห่างจาก Volleyball ให้มากที่สุดก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้มันไม่ได้อยู่ใน list ของฉันเลย อาจจะกลับมาใหม่ช่วงเดือนธันวาคม แต่ตอนนี้ขอพักผ่อนก่อนจริงๆ เพราะเราผ่านฤดูกาลที่หนักมาก โดยเฉพาะทั้งในลีกและทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชีย ทีม PLDT High Speed Hitters จบเส้นทางใน AVC Champions League สองพันยี่สิบห้า โดยการพ่ายให้ทีม Zhetysu ซึ่งเป็นชื่อของภูมิภาคหนึ่งในประเทศคาซัคสถาน ซึ่งแปลว่าเจ็ดแม่น้ำ พ่ายแพ้ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ศูนย์ต่อสาม เซต ก็คือด้วยคะแนน สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า แม้ดิวิชั่นจะเริ่มต้นได้ช้าหน่อยในเซตแรกๆนะครับ แต่ก็จบเกมด้วยการทำแต้มได้ถึง สิบสาม คะแนน ทำให้เธอเป็นหนึ่งในสามผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในรอบแบ่งกลุ่ม ในรายการนี้ทีม PLDT ของฟิลิปปินส์ทำผลงานได้อย่างน่าชื่นชม โดยเริ่มจากการชนะทีมควีนสแลนด์จากออสเตรเลีย ก่อนจะเจอกับของแข็งอย่างโคราชจากไทย และ Zhetysu จากคาซัคสถาน เดวิสันบอกว่าประสบการณ์จากรายการนี้มีค่ามาก และหวังว่าจะต่อยอดได้ในลีก พี วี แอล ที่จะมาถึง และเธอกล่าวเพิ่มเติมว่า แม้จะยังอีกนานกว่าจะถึง พี วี แอล ซีซั่นหน้า แต่ฉันหวังว่าเราจะเติบโตไปด้วยกัน ทีมทุกทีมในลีกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่พวกเรา ฉันหวังว่าเราทุกทีมในฟิลิปปินส์จะนำสิ่งที่ได้จากการแข่งขันระดับเอเชียมาใช้ในเกมของเรา ฉันแค่อยากให้เราก้าวไปไกลกว่านี้ ถึงแม้เดวิสันจะกลับแคนาดา แต่เธอก็ยังคงดูแลสภาพร่างกายและก็ฝีมืออย่างต่อเนื่อง เธอกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ฉันจะกลับไปเล่นทัวร์นาเมนต์ระดับ semi-pro กับเพื่อนๆในทีมชาติแคนาดาด้วยเพื่อรักษาฟอร์มและความฟิตไว้ตลอดช่วงซัมเมอร์ ขอให้ปลอดภัยก็พอแล้ว จริงๆแล้วมันไม่ใช่การพักแบบเต็มที่แต่มันคือการดูแลร่างกายและฝึกซ้อมต่อเนื่อง หวังว่าฉันจะพัฒนาขึ้นได้อีก เมื่อกลับไปซ้อมกับโค้ชที่บ้าน และนำสิ่งที่ได้เรียนรู้กลับมาใช้ที่นี่ พร้อมใช้เวลาอยู่กับครอบครัวที่ไม่ได้เจอกันตอนคริสต์มาสที่ผ่านมา